สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลข 7 ค่ะ เรื่องที่แมวลายจะเล่าวันนี้คือเรื่องราวโด่งดัง ซึ่งเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1569 เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่การคลอดลูกของเธอ สั่นสะเทือนบัลลังก์พระเจ้าแผ่นดินค่ะ แอกเนส โบเกอร์ หญิงรับใช้ในมณฑลเลสเตอร์เชอร์ ประเทศอังกฤษ บุตรีของเฮนรี่โบเกอร์ คนขายเนื้อ บิดาของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เหลือเพียงมารดา ปีคริสต์ศักราช 1568 แอกเนส โบเกอร์ ในวัย 27 ปี ผู้ซึ่งไม่เคยผ่านการแต่งงาน ตั้งครรภ์ หญิงโสดตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ถึงแม้ว่าในยุคนั้น ผู้หญิงทั่วไปที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ จะถูกประณามจากสังคม และแทบหางานทำไม่ได้ เพราะผู้คนไม่ยอมรับ หญิงโสดตั้งครรภ์แล้วคลอดลูก ไม่มีอะไรน่าแปลกใจก็จริง แต่หญิงโสดตั้งครรภ์แล้วคลอดลูก ออกมาเป็นแมว มันเป็นอีกเรื่องเลยค่ะ คืนวันที่ 16 มกราคม ปี 1569 แอกเนส โบเกอร์ เริ่มเจ็บท้องคลอด หลังผ่านการเจ็บท้องคลอดอันยาวนานหลายชั่วโมง และการเบ่งคลอดอันเจ็บปวด โดยมีหมอตำแย2คน มาร์กาเร็ต รูส และอลิซาเบธ แฮร์ริสัน และชาวเมืองผู้หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานและการคลอดบุตรอีก5คน คอยอยู่ช่วยทำคลอด จนล่วงเข้าสู่วันที่ 17 มกราคม แอกเนสก็คลอดลูกของเธอ หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า เธอซึ่งอุ้มลูกของเธอเองไว้ ก็อยู่ตรงนั้นด้วย ตอนที่สัตว์ประหลาดนั้นคลอดออกมา หมอตำแยบอกให้เธอไปเอาเทียนมา เพราะตรงนั้นมืดไม่มีแสง และเมื่อเธอกลับมาพร้อมกับเทียนในมือ เธอก็เห็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น นอนอยู่กับพื้น และเธอคิดว่ามันคลอดออกมาจากมดลูกของแอกเนส หมอตำแยคนที่สอง อลิซาเบธ แฮร์ริสัน เล่าว่า สัตว์ประหลาดตัวนั้นคลอดออกมาโดยเอาส่วนท้ายของมันออกมาก่อน ส่วนหมอตำแยคนแรก มาร์กาเร็ต รูส เล่าว่า เมื่อเธอตรวจดูครรภ์ของแอกเนสก่อนคลอด เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ต่างไปจากธรรมชาติของครรภ์ปกติ แต่เธอก็บอกไม่ได้ว่าอะไรอยู่ในครรภ์นั้น แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็รู้สึกถึงกรงเล็บที่ทิ่มมือเธอผ่านหน้าท้องของแอกเนส เพียงไม่กี่วันหลังแอกเนส โบเกอร์ คลอดลูกออกมาเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนแมว เรื่องราวของเธอก็ถูกเล่าต่อๆกันไปทั่ว มีทั้งเล่าต่อๆกันแบบปากเปล่า และมีกระทั่งพิมพ์เรื่องราวและวาดภาพบรรยายเหตุการณ์ลงในแผ่นพับและส่งต่อๆไปทั่ว และนี่คือสิ่งที่แมวลายเกริ่นไว้ค่ะ ว่าการคลอดลูกครั้งนี้ สั่นสะเทือนบัลลังก์พระเจ้าแผ่นดิน ในยุคสมัยที่ผู้คนหวาดกลัวมนต์ดำ แม่มดหมอผีเป็นที่สุด รวมทั้งแมวยังเป็นตัวแทนของซาตาน ข่าวหญิงคลอดบุตรเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูคล้ายแมว แพร่สะพัดไปทั่ว พร้อมๆกับความเชื่อที่ว่า การกำเนิดของแมวตัวนี้คือลางบอกเหตุถึงการเปลี่ยนแปลงของอาณาจักรและจุดจบของราชวงศ์ มันคือความวิบัติ ความหายนะที่จะเกิดกับเหล่าเชื้อพระวงศ์ แม้ไม่มีโซเชียลมีเดียแบบสมัยนี้ แต่ข่าวแบบนี้ลือต่อๆกันไป เร็วจนแทบจะเรียกได้ว่าไวกว่าแสง จนทางการต้องรีบจัดการเพื่อหยุดข่าวลือนี้ เพียงไม่กี่วันหลังการคลอดลูกอันลือลั่น แอกเนส โบเกอร์ขึ้นเบิกความในศาลแห่งอัครพันธบริกรแห่งเลสเตอร์ หมอตำแยและผู้หญิงในห้องคลอด ยืนกรานว่าแอกเนสคลอดลูกออกมาเป็นสัตว์ประหลาดหรือแมวจริงๆ หมอตำแยอลิซาเบธแฮร์ริสันซึ่งดูแลแอกเนสขณะที่เธอคลอด ให้การว่ามีสัตว์ซึ่งแปลงร่างได้ บางครั้งมาในร่างของหมี บางครั้งมาในร่างของสุนัขเกรฮาวด์และบางครั้งก็มาในร่างของคนข่มขืนแอกเนสอย่างต่อเนื่อง หมอตำแยคนนี้ยังให้การถึงสิ่งที่แอกเนสเคยเล่าให้เธอฟังด้วยว่า ระหว่างที่แอกเนสเดินอยู่ในชนบท แอกเนสได้พบกับแม่มดชาวดัชที่ทำนายว่าแอกเนสจะให้กำเนิดลูกสัตว์ ซึ่งมันจะกลายร่างเป็นสัตว์ขนาดมหึมาในที่สุด ในบรรดาคนที่ยืนกรานว่าแอกเนสคลอดลูกเป็นแมวทั้งหมด หมอตำแยทั้งสองคนคือคนที่ยืนยันหนักแน่นที่สุด แต่จากการสอบสวนพบว่าทั้งหมอตำแยและผู้หญิงเหล่านั้น ไม่มีใครเห็นภาพขณะที่แอกเนสคลอดลูกจริงๆ ฟังคำให้การของหมอตำแยและผู้หญิงที่อยู่ในห้องคลอดแล้ว ลองมาฟังคำให้การของแอกเนสโบเกอร์กันค่ะ ระหว่างสอบสวน แอกเนสให้การว่าเธอมีความสัมพันธ์กับเด็กรับใช้ ชื่อแรนดัล ดาวลีย์แต่เขาไม่ใช่พ่อของเด็ก แต่มันมีแมวปีศาจปรากฏตัวขึ้น และมันก็ข่มขืนเธออย่างต่อเนื่อง จนเธอตั้งครรภ์ ณ เวลาที่ทำการไต่สวน แรนดัล ดาวลีย์ก็หายตัวไปจากพื้นที่แล้ว แต่เมื่อสอบสวนต่อคำให้การของแอกเนสก็เปลี่ยนไปอีก คราวนี้เธอเล่าว่า เธอเคยทำงานเป็นหญิงรับใช้ที่บ้านของครูผู้ชายชื่อฮิวเบรดี้และถูกฮิวเบรดี้ขืนใจเธอหลายครั้ง และเขาก็ยังทำให้เธอเป็นโรคลมชัก รวมทั้งเขายังบอกว่า เขามีวิธีการรักษาอาการเหล่านี้ วิธีรักษาคือแอกเนสต้องตั้งครรภ์เธอต้องแต่งงานกับปีศาจและมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่มัน แอกเนสเล่าต่อว่า ครูฮิวบอกเธอว่าเขาจะส่งบางอย่างให้เธอ บางอย่างนั้นมาในร่างของผู้ชายก่อน แล้วกลายร่างเป็นสุนัขเกรฮาวด์หมีหรือแมว หรือบางครั้งมันก็กลายร่างเป็นครูฮิวเบรดี้ ไต่สวนมาถึงตอนนี้ ครูฮิวเบรดี้น่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือต้นสายของปลายเหตุการคลอดลูก และการกล่าวอ้างว่าคลอดลูกออกมาเป็นแมวของแอกเนสโบเกอร์ แต่สาระสำคัญของการไต่สวนครั้งนี้ ไม่ได้อยู่ที่ใครเป็นพ่อของเด็กค่ะ แต่อยู่ที่แอกเนสคลอดลูกออกมาเป็นแมวจริงหรือไม่ และเธอคลอดมันออกมาได้อย่างไร พอไต่สวนต่อแอกเนสโบเกอร์กลับเปลี่ยนเรื่องราวไปอีก เธอบอกว่าที่เธอคลอดออกมาคือหมี บางครั้งเธอก็บอกว่ามันคือสุนัข บางช่วงเธอก็เล่าว่า เธอคลอดทารกในช่วงก่อนคริสต์มาสของปีก่อน และตอนนี้ลูกน้อยของเธอก็ถูกฝากเลี้ยงไว้กับนางพยาบาล แต่หลักฐานต่างๆ ระบุว่าเธอโกหก บางครั้งแอกเนสก็บอกว่าทารกนั้นเสียชีวิตตั้งแต่คลอด และถูกฝังอยู่ที่ลิตเติ้ลโบเดนซึ่งอยู่ในพื้นที่ของมาเก็ตฮาร์ดโบเรอร์เมืองค้าขายในมณฑลเลสเตอร์เชอร์ จากการสอบสวนเรื่องนี้ต่อพบว่าแอกเนสไม่ได้พูดความจริง แล้วเธอก็เปลี่ยนคำให้การอีกครั้ง ว่าเธอคลอดลูกในเดือนมกราคม และไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นขณะคลอด จนเมื่อหมอตำแยบอกกับเธอว่า สัตว์ประหลาดออกมาจากร่างของเธอคำให้การที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของแอกเนส กับคำให้การยืนยันว่าแอกเนสคลอดลูกออกมาเป็นแมวจริงๆ ของหมอตำแยและบรรดาหญิงที่อยู่ในห้องคลอด รวมทั้งชาวเมืองอีกหลายคน ไม่ได้ช่วยให้การสืบพยานนั้นได้พบกับความจริงที่มีหลักฐานรองรับ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่ว่า แล้วแอกเนสคลอดแมวตัวนั้นออกมาจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าหากหาหลักฐานลบล้างการคลอดลูกออกมาเป็นแมวของแอกเนสไม่ได้ ข่าวลือเรื่องลางร้ายของราชวงศ์และราชสำนัก จากการที่คนคลอดลูกเป็นแมว จะไม่มีวันหมดไป และประชาชนจะกังขาในราชสำนักในที่สุด ทางเดียวที่จะจัดการเรื่องนี้ คือต้องหาทางไขคดีให้ได้ เมื่อพยานบุคคลดูเหมือนจะยิ่งทำให้คดีสับสน และสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชนมากกว่า ตอนนี้ก็เหลือสิ่งเดียวที่จะไขคดีได้ นั่นคือสัตว์ประหลาด หรือแมวที่ถูกอ้างว่าแอกเนสคลอดออกมา สัตว์ประหลาดที่ดูแล้วเหมือนแมวที่ถูกถลกหนังคือหลักฐานสำคัญ แอนโทนี แอนเดอร์สัน ผู้แทนแห่งศาลแห่งอัครพันธบริกรแห่งเลสเตอร์ ออกคำสั่งให้ชันสูตรร่างสัตว์ประหลาด บางข้อมูลเล่าว่า ชาวเมืองผู้ชายบางคนได้ชันสูตรร่างสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนแมวถูกถลกหนังไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะถึงคนในเมืองจะเชื่อว่าแอกเนส โบเกอร์คลอดลูกออกมาเป็นสัตว์ประหลาดหรือแมวจริงๆ แต่ชายหลายคนในเมืองมองบนค่ะ ไม่เชื่อเรื่องนี้ และต้องรู้ให้ได้ว่าที่คลอดออกมามันคืออะไรกันแน่ ร่างสีแดงที่เหมือนแมวถูกถลกหนังจึงถูกผ่าพิสูจน์ พวกเขาพบว่าในกระเพาะของร่างนั้นมีเบคอนและฟาง ไม่มีอะไรที่ดูเหนือธรรมชาติในร่างนี้ นอกจากนั้นพวกเขายังพบหลักฐานว่าแอกเนส โบเกอร์เคยพยายามจะขอยืมแมวจากเพื่อนบ้าน และในที่สุดแมวตัวนั้นก็หายไป พวกผู้ชายในเมืองคาดว่าร่างสีแดงนี้คือแมวตัวนั้นที่ถูกถลกหนัง แอนโทนี แอนเดอร์สันต้องการทำเรื่องนี้ให้ชัดเจน จึงออกคำสั่งให้ทำการชันสูตรแมวปกติเพื่อเปรียบเทียบกัน มีการวาดภาพลงรายละเอียดเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน การผ่าพิสูจน์นี้ได้ข้อสรุปว่าร่างที่แอกเนสอ้างว่าคลอดออกมา คือแมวธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง ถึงจะหาหลักฐานมาหักล้างไม่ได้ว่าตกลงแอกเนส โบเกอร์คลอดแมวออกมาเองจริงหรือไม่ แต่การสรุปว่าร่างนี้เป็นแมวธรรมดา ไม่ใช่ปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาด ก็ช่วยบรรเทาข่าวลือเรื่องลางร้ายจุดจบของราชวงศ์ไปได้ ถึงแม้จะทำอะไรไม่ได้กับความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ ปีศาจแม่มด สัตว์กลายร่างที่แอกเนสให้การไว้ที่เล่าต่อๆกันไปทั่วไม่ได้ก็ตาม คดีถูกสรุปว่าแอกเนส โบเกอร์ไม่ได้คลอดลูกออกมาเป็นแมว สำนวนคดี หลักฐาน คำให้การ ภาพวาดเปรียบเทียบร่างที่ถูกอ้างว่าเป็นลูกของแอกเนส กับร่างของแมวธรรมดาทั่วไป ที่ถูกผ่าพิสูจน์อย่างละเอียด ถูกส่งมอบให้เฮนรี่ แฮสติง เอิร์ลแห่งฮันติงตัน และถูกส่งต่อไปยังเซอร์วิลเลียมเซซิล มุขมนตรีแห่งราชอาณาจักร หัวหน้าที่ปรึกษาของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งอังกฤษ และเอ็ดมันด์ กรินดัล มุขนายกแห่งกรุงลอนดอน ในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกัน เอ็ดมันด์ กรินดัลสรุปคดีนี้ว่าเรื่องสัตว์ประหลาดนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นของปลอม แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถเค้นการสารภาพถึงการกระทำดังกล่าวได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เขาเองก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แน่นอนค่ะว่าต้องมีการถวายรายงานสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งให้ทรงทราบ คนทั่วไปคาดเดาว่าแอกเนสโบเกอร์แต่งเรื่องเพื่อหนีปัญหาจากการคลอดบุตรนอกสมรส ในสมัยนั้นหญิงสาวที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้มักเลือกใช้วิธีหาสมุนไพรกินเพื่อทำแท้งหรือแอบคลอดลูกแล้วยกให้แก่ครอบครัวร่ำรวยที่ไม่มีบุตร แอกเนสโบเกอร์เองเมื่อนายจ้างคนล่าสุดของเธอรู้ว่าเธอตั้งครรภ์นอกสมรสก็ไล่เธอออกจากงานจนเธอต้องกลับมาที่ชนบท จากคำให้การมีข้อมูลว่าระหว่างตั้งครรภ์หลายครั้งที่แอกเนสพยายามฆ่าตัวตายเธอเคยกระโดดลงน้ำเพื่อจบชีวิต เคยแขวนคอตายแต่ไม่มีข้อมูลว่าทำไมเธอยังรอดชีวิต มีบันทึกว่าแอกเนสมีอาการป่วยทางจิตซึ่งอาจเป็นมาตั้งแต่เดิมหรืออาจเกิดจากการถูกกระทำชำเราและย่ำยีมานานจากการที่เธอเติบโตมาจากครอบครัวฐานะยากจนและทำงานเป็นหญิงรับใช้ การถูกขืนใจโดยสัตว์ที่แปลงร่างได้อาจมาจากการปรุงแต่งจินตนาการเพื่อหนีจากความเป็นจริงที่เจ็บปวด แมวลายเองตอนอ่านเรื่องนี้สิ่งที่แมวลายคิดมีสองเรื่องค่ะ คือชีวิตและสถานะทางสังคมของหญิงที่มีลูกนอกสมรสในยุคกลางมันต้องยากขนาดไหนกัน ผู้หญิงในชนชั้นแรงงานคนหนึ่งถึงยอมเสี่ยงถูกลากไปเผาทั้งเป็นในฐานะที่เกี่ยวข้องกับปีศาจให้คนอื่นคิดว่าลูกที่เธอตั้งครรภ์เกิดจากปีศาจมาข่มขืนเธอไม่ใช่มนุษย์ปุถุชนเพศชายคนใด อีกเรื่องที่แมวลายสงสัยคือพยานในการคลอดของแอกเนสโบเกอร์นั้นเชื่อว่าแอกเนสคลอดแมวออกมาจริงๆเป็นอุปทานหมู่ที่ลามจากหมอตำแย2คนหญิงที่ช่วยทำคลอดในห้องอีก5คนไปยังชาวเมืองเกือบทั้งหมด หรือคำยืนกรานว่าแอกเนสโบเกอร์คลอดแมวจริงๆของหมอตำแยและผู้หญิงทั้งหลายในห้องคลอด คือ Girl Power พลังหญิงของสตรียุคกลางที่ร่วมกันโกหกเพื่อช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกกระทำย่ำยีจนเกินทน ความจริงของเรื่องนี้ที่พิสูจน์ได้คงมีแค่ร่างที่อ้างว่าเป็นลูกของแอกเนสนั้นเป็นแมวจริงๆ ความจริงเรื่องอื่นได้ถูกฝังไปแล้วพร้อมกับคนในเหตุการณ์ เรื่องเล่าโดยแมวลายหมายเลข7ของ EP นี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ สุดท้ายนี้แมวลายขอให้ปีพุทธศักราช 2567 ที่จะมาถึงนี้เป็นปีที่ดีขึ้นของผู้ฟังค่ะ พบกันใหม่ปีหน้าและพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ